ลุงโสสู้ๆครับลุงโส
ลุยลุย
สุดยอดแล้ว ใช้ไว้เจ็ดสิบหกโอ้โหแข็งโป๊กแข็งโป๊ก เขามีสูตรเด็ดสูตรลับ
เลยไม่รู้แล้วมาเลย
วันนี้
เฮ้ย ไหนก็มาแล้วมาโน่
จะต้อง
ต้องให้ไปถึง
ขอสูตรแล้ว แข็งแรงมากๆ โอ้โห ตามเก็บภาพบรรยากาศ ไป เขาเขียวเขาชมพู่ ไปตามเส้นทาง น้ำตกชันตะเถน
มานิดเดียวนิดเดียว
นะครับ อ่ะ อ่า นี่นะครับ สวยงามสวยงาม มาเข้ามาถึงชัยมา